นะสวดมาติกาบางสกุลต่อหลังจากที่ญาติโยมได้รับฟังพระธรรมเทศนาจบลง เมื่อพระสงฆ์นั้นสวดมาติกาบางสกุลจบลงแล้วนะก็จะเป็นการถวายไทยธรรม ไม่ว่าจะเป็นถวายกันเทศตลอดจนถึงถวาย ไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่ท่านมาสวดมาติกาบางสกุลยอมเนาะหลังจากที่ถวายไทยธรรม เสร็จสิ้นแล้ว พระสงฆ์ที่นั้นท่านก็จะได้ให้พร
นี่ครับโรงทานโรงทานก็มี
ญาติโยมกรวดน้ำ ลงรับพรจากคณะสงฆ์
โรงทานโรงทาน
แล้วก็กราบลาพระรัตนตรัย
ขอบคุณครับ
หลังจากที่ประกอบพิธีการ
ขอบคุณผู้ใจบุญครับขอบคุณผู้ใจบุญครับ
นี้ ในการ พระธรรมเทศนาจบลงตลอดจนถึงการสวด
ขอบคุณครับขอบคุณ
มาติกาสกุลจบลงแล้วก็จะได้เข้าสู่ขั้นตอนพิธีการในการประกอบพิธีสร้างผ้าป่าบางสกุลอุทิศบุญกุศลเป็นพระสมาธิทาน
ทำไมจะได้กินเนี่ย
อุทิศบุญกุศลไปให้กับ
ก็ลุงวางสิคะคุณลุงวางกล้องก่อน
ดวงวิญญาณของพระเดชหลวงพ่อ พระครูสังวรอาจารย์
เชิญค่ะเชิญค่ะ
หรือหลวงพ่อถนอมธรรมปาโลที่ญาติโยม
เก็บไว้ด้วย
เอาลุงเอาไปเลย
เอาอะไรถือล่ะเดี๋ยวมา
อายุ อายุราว แปดสิบห้าปี
นี่ก็งาม
แปดสิบห้าปีในวันนี้ ยังแข็งแรงทุกปีวันนี้ก็จะเป็นวันที่ทางคณะศิษยานุศิษย์
แป๊บซี่ไหมคะ
เอา ขอบคุณลูกขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณผู้มีจิต กุศลขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะครับ โอ้ อันนี้นะจะขายดีกว่าเขานะเนี่ยต่อคิวยาวเนี่ย แม่นไหม ขอบคุณญาติพี่น้องทุกท่าน ว่าไงเสียเบิร์ด ขอบคุณสาธุชนทุกท่าน โอ้สงสัยจะขายดีก็เขาเนี่ยต่อแถวยางลาอะไรป๊อปคอร์นมาหรอ
ตอนออกตลาดก็ตอนแถวนี่เด้
ของ ของน้องหยงครับ ครับ ปูแลโอ้ของปูแลโอ้นี่ตระกูลทองบางเด้อ โดยลูกสะใภ้คนงาม น้องหยง
ไปตลาดก็ตั้งไม่ทันแบบนี้เด้
ฮะ
ไปตลาดก็ตั้งไม่ทันแบบนี้เด้
เนี่ยโอ้ตลาดคอยขายดีงี้เด้อจะขายเออสาธุเด้อ ร่ำร่ำรวยๆเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆที่มาช่วยกัน นี่แหละ การให้ทานคือให้ที่สิ่งที่ยิ่งใหญ่แหละเจ้ย
พระพุทธศาสนาก็เรียกว่า จะ ยอมได้มาถึงคุณธรรมความจริง ที่ ในเรื่องของการการ ว่า สรีระของพระโลก
วางไว้วางไว้เดี๋ยวหน้าจะนั่น
จะกลับมาตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี้แหละ